สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคลิป random เราจะมาทำคลิป random ดูกันในหัวข้อที่ว่า คนที่คิดร้ายต่อ คนที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินของคุณ คนที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินของคุณเป็นใคร เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คนที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินเงินทองของคุณนั้น บุคคลที่คิดร้ายต่อทรัพย์สินเงินทองของคุณนั้น เท่าที่อาจารย์เอ๋ดูจากในไพ่อะนะ ก็ บุคคลผู้นี้เป็นเพื่อน เพื่อนสนิท เป็นญาติ เป็นเพื่อนสนิท เป็นญาติ เป็นญาติผู้ใหญ่ เป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นญาติผู้ใหญ่ แล้วก็มีเป็นคนอายุน้อยกว่า มีคนอายุน้อยกว่าคิดไม่ดีอ่ะคุณเรามาดูคนที่เป็นเพื่อนคุณนะคะ บุคคลผู้นี้เนี่ย เหมือนเขาพยายามหาเรื่องจ้องจับผิดคุณน่ะ มีเพื่อนคุณคนหนึ่งอ่ะเขาหาเรื่องจ้องจับผิดคุณน่ะ แล้วเพื่อนคุณคนเนี้ย ดูบุคลิกภายนอกอ่ะเขาเป็นคนที่ดูรวยดูมีความรู้พูดจาดีด้วยนะ เป็นคนที่พูดจาดี ดูมีความรู้ เป็นคนที่พูดจาดีอ่ะ เป็นคนที่ดูแบบเนี่ยคุยเก่งมากอ่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้พูดจาดีดูรวยด้วยนะ แต่ทำไมคิดอยากได้เงินของคุณ เหมือนอยากจะได้เงินของคนอื่นอ่ะ โอ้ชัดเลย ทำไมเพื่อนของคุณถึงอยากได้เงิน มรดก แล้วก็ แปลกนะ เหมือนคนที่เป็นเพื่อนคุณเนี่ยอยากจะได้มรดกอยากจะได้เงินอยากจะเอาชนะคุณ อยากจะให้คุณนะย้ายงานไปทำงานที่อื่น อันเนี้ยดีค่ะมันไม่กล้าลูกหมีอยากจะกระโดดแต่กลัว เพื่อนของคุณน่ะอยากจะได้มรดกคุณอยากจะได้เงินคุณอยากจะได้ทรัพย์สินคุณ จ้องจับผิดคุณอยากจะให้คุณน่ะย้ายไปทำงานที่อื่น เป็นเพื่อนที่คุณรู้จักมานานแล้วด้วยนะ โอ้โหเนี่ยลับหลังนินทาว่าร้าย ไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะ มีประมาณ6คน เหมือนคุณน่ะไม่เลือกคบเพื่อน คุณไม่เลือกคบเพื่อน คุณมีเพื่อนเป็น โจร แฟนเก่าของคุณน่ะเหมือนคิดไม่ดีอ่ะคุณนะ มีผู้ชายแก่ๆคนนึงอ่ะเป็นคนเจ้าเล่ห์ มีญาติของคุณ3คน มีญาติของคุณ3คน มีญาติของคุณ3คนเนี่ยคิดไม่ดีกับคุณ คุณระแวงเขาอยู่ คุณอะเป็นคนทำแต่งงานคุณระแวง สิ่งที่คุณระแวงมันเป็นเรื่องจริง มีญาติของคุณ3คนมีญาติของคุณ3คนที่คุณรู้สึกระแวงแล้วมันเป็นเรื่องจริง มีผู้ชาย2คนน่ะเนี่ยเป็นนก2ตัวเนี่ยคิดร้ายคุณ เหมือนคุณก็รู้นะเนี่ยคุณรู้ มีผู้ชาย2คนคิดร้ายคุณแล้วคุณรู้ มีญาติคุณ3คนน่ะคิดไม่ดีอ่ะคุณอันนี้คุณหวาดระแวงเป็นหมีกลัวนายพรานจะมาจับ คุณอะหวาดระแวง อันนี้คือแบบ เนี่ยญาติพี่น้อง มีญาติพี่น้องคุณอยู่3คนที่คุณหวาดระแวง คุณรู้คุณหวาดระแวง อ่ะมาดูกันต่อ มีคนอายุน้อยกว่าคิดร้ายคุณค่ะมาดูกันต่อค่ะ มีคนอายุน้อยกว่าคนนึงอ่ะ เขามาชอบคุณแต่คุณไม่เล่นด้วย คนคนนี้เขาชอบคุณน่ะแต่คุณไม่เล่นด้วย แล้วคนคนนี้เขาก็เป็นคนหน้าตาดีนะเขาอยากจะชวนคุณไปเที่ยวทะเล แล้วผู้ชายคนนี้ที่เขาอายุน้อยกว่าเนี่ยเขาก็เป็นคนมีเงินนะ ไม่ได้จน แต่หวังในทรัพย์สินคุณเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้มีตังนะ แต่เหมือนเขาหวังในทรัพย์สิน เป็นผู้ชายอายุน้อยกว่าคุณที่หวังในทรัพย์สินเงินทองของคุณ แต่คุณเนี่ยมีพญานาคปกป้องคุ้มครอง คุณเป็นคนที่แบบ ระแวงอ่ะ คนคนนี้อยู่แล้ว แต่คนคนนี้เคยเข้ามาจีบคุณด้วยนะ เข้ามาจีบ เนี่ย โอ้ชัดเลย เนี่ย เกี้ยวพาราสี เนี่ยเหมือนเข้ามาติดพันคุณ แล้วเหมือนคุณก็สนใจเขาด้วยนะ เนี่ยเหมือนเขาเข้ามาจีบคุณแล้วเหมือนคุณก็คุยกับเขาอะ คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีบ้านมีรถนะ เป็นคนอายุน้อยกว่า มีบ้านมีรถมีงานทำ มีเนี่ยเลยอะมีบ้านมีรถ เนี่ยมีรถมีบ้านมีงานทำ เป็นคนมีตังค่ะ เป็นคนมีการศึกษา เป็นคนมีบ้าน เป็นคนมีรถ เป็นคนมีเงิน เหมือนเขาจะชื่นชมคุณมากเลยนะ เหมือนคุณเนี่ย เป็นสเปคของเขา เหมือนเขาอ่ะ อันนี้คือตกหลุมรักอ่ะ เหมือนเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็น เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเห็น คุณคือสเปคของเขาเลย โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูสรุปกัน จะมีคนเอาของขวัญมามอบให้คุณนะ แต่คุณต้องระวัง จะมีผู้ชายที่มีแฟนแล้ว จะมีผู้หญิงที่มีแฟนแล้วมาจีบคุณ คุณจะได้บริวารที่ดีค่ะ ขอให้คุณน่ะทำตามจินตนาการของคุณแล้วคุณจะมีความสุข คุณจะมีความภาคภูมิใจในการทำธุรกิจ คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูงค่ะ คุณควรจะไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนานะ เช่น นอนลงศพ สะเดาะเคราะห์พระราหู สวดมนต์ข้ามปี ไปร่วมพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ พิธีสวดพานยักษ์ ให้นอนหลับพักผ่อนให้มากค่ะ ให้หาเวลาไปดูหนังไปเที่ยวกับเพื่อน ไปกินข้าว ไปเที่ยว ให้ทำบุญให้กับคนที่ตายไปแล้วบ้าง อย่าไปหลงเชื่อหรือติดกับดักคนที่คิดร้ายคุณ อย่าไปหลงเชื่อหรือติดกับดักคนที่คิดร้ายคุณ ให้ระวังคนอายุน้อยกว่า ให้ระวังคนที่อายุมากกว่าด้วย คุณเป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่นไม่เหมือนใคร มีคนต้องการผลประโยชน์จากคุณค่ะ แล้วคุณรู้สึกหวาดกลัวที่มีคนคิดไม่ดีกับคุณ ให้ระวังคนราศีมีน ให้ระวังคนราศีมีนคิดร้ายคุณ คุณจะโดนใส่ร้ายป้ายสีนะ มีคนแต่งเรื่องใส่ร้ายคุณอยู่ มีคนแต่งเรื่องใส่ร้ายคุณอยู่ มีคนต้องการทรัพย์สินของคุณ คุณต้องระวังตัว เพราะมีคนคิดไม่ดีกับคุณ จะมีคนมาตามจีบคุณ คุณจะได้รับกำลังใจจากครอบครัวค่ะ คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ คุณจะเลิกคบกับคนที่เข้าหาผลประโยชน์จากคุณน่ะ คนไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ดี คุณก็จะเลิกคุย มีคนอยากจะเอาชนะคุณ คนที่คิดร้ายคุณกำลังจะดวงตกค่ะ ขอให้คุณหยุดค่ะ เนี่ย หยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ ให้หยุดทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ มีคนต้องการจะเหยียบย่ำคุณ เราก็มาดูสรุปกัน ตอนนี้มีคนคิดไม่ดีกับคุณอยู่4คน คุณไม่ควร หูเบาเชื่ออะไรใครง่ายๆ ช่วงนี้คุณกำลังท้อแท้และเครียด คุณจะได้รับกำลังใจนะ เนี่ยเหมือนคุณจะได้รับข่าวไม่ดีนะกำลังจะได้รับข่าวไม่ดี ทำให้เสียใจ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ดูแล้วก็คือเหมือนกับว่า คนที่คิดร้ายคุณเหมือนจะเป็นญาติพี่น้องอ่ะ เป็นคนที่กำลังมีคดี นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ใช่คลิปสำหรับทุกคนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสำหรับทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ